นี่เลยนะคะเมื่อสักครู่นี้นกฝูงนั้นบินมาตรงนี้เลยเสียดายป้าเปียกกลับกล้องให้ดูไม่ทัน นกตัวใหญ่นะแต่ไม่ใช่สีขาวนะคะ นกตัวใหญ่แต่เป็นนกสีดำค่ะที่บินผ่านไปตรงช่องว่างตรงนี้นะคะ นี่ไม่เห็นเลยไม่ทันแต่ว่าเห็นดอกปาล์มล้างขวดนะคะ ให้ดูดอกปาล์มล้างขวดแทนตรงนี้ก็สีสดใสสวยงาม นี่สีสดใสสวยงามอยู่ตรงนี้ กับท้องฟ้าสีครามนะคะ ป้าเปียกก็นั่งรอรถนะคะ รอรถ ที่จะ มารับนะคะก็เลย ถ่ายให้ดูตรงนี้เป็นน้ำตกที่เราเคยมีน้ำตกสวยงาม แต่ตอนนี้มันรั่วพังไปแล้วก็แห้งแล้ง แห้งแล้งไม่มีน้ำกันดาร น้องสาวน้อยเล่นน้ำก็ไม่ได้เล่นน้ำแล้วนะคะไม่มีน้ำเล่น แต่ว่าสักวันหนึ่งเราคงมีโอกาสได้แก้ไข ปรับปรุงนะคะหรือที่เรียกโกโก้ว่ารีโนเวทนะคะรีโนเวท บ่อน้ำพุตรงนี้ ที่จะมีน้ำอยู่ตลอดและมีความสวยงามประดับตกแต่งหน้าบ้านด้วยนะตรงนี้เป็นหน้าบ้านนะคะหน้ากระท่อมชมจันทร์นะคะที่ป้าเคยถ่ายให้ดูแล้วนะคะอันนี้ก็ บรรยากาศจะดีดีมากเลยมีนกเห็นไหมคะมีนกบินไปมา มีผีเสื้อบินมาเล่นกับต้นไม้ดอกไม้แบบนี้เลยนะคะบรรยากาศก็ดีมากเลย บางทีก็จะเห็นมี นกมาเล่นน้ำนะคะถ้าบ่อน้ำเรามีตรงนี้ก็มีนกมาเล่นน้ำบรรยากาศก็จะดีมากเลยนะคะ มีลมพัดมาเห็นไหมคะตอนนี้มีลมหนาว พัดใบไม้แต่ว่าอากาศตอนนี้ไม่หนาวนะคะพี่น้องคะตอนนี้อากาศตรงนี้ไม่หนาวคือร้อนเลยล่ะนะคะ ถ้าลมพัดมาก็จะเย็นๆหน่อยก็เย็นเป็นปกติธรรมดาเหมือนลมพัดมาแล้วก็เย็นนั่นแหละนะคะ แต่ไม่หนาวแปลกมากเลย บ้านของเราที่หนาวจริงๆตอนเช้ามาแล้วก็หนาวเย็นจนได้ใส่เสื้อกันหนาวนี่มีแค่2 วันเท่านั้นเองนะคะ มี2 วันเท่านั้นเองนอกจากนั้นก็กลับมาเป็นปกติก็คือ ไม่ร้อนมากแต่ก็ไม่หนาวนะคะก็เป็นลมพัดเย็นสบายๆแต่กลางวันนะอย่าได้ออกไปกลางแจ้งที่แดดเชียว แดดจะร้อนแรงมากกว่าปกตินะคะเพราะว่าฤดูหนาวนี่แดดจะแรงมากนะคะ เนาะก็กำลังจะเข้าสู่ฤดูร้อน ถ้าผ่านฤดูหนาวไปมันก็จะเข้าสู่ฤดูร้อนที่เป็นปกติก็คือ เดือนมีนาเมษาใช่ไหมคะมันก็จะร้อนมากเป็นพิเศษอยู่แล้วแหละ นะอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะคะชีวิตคนเราก็ทำอะไรที่จะง่ายๆขึ้นนะคะ อย่าทำชีวิตให้มันยุ่งยาก อย่าพิธีรีตองมากเกินไป ยุคนี้ New Normal เนี่ยเขาเรียกว่าจะมีพิธีรีตองอะไรมากมายไม่ได้เลยล่ะนะคะ พอใครจัดงานมีพิธีรีตอง หรือว่ามีการรวมตัวหรือว่ามีการเฮฮาปาร์ตี้ที่ไหนมันก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นเป็นคลัสเตอร์โน้นคลัสเตอร์นี้อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ชีวิตแบบง่ายๆ เรียบง่ายสบายๆนะคะ อยากจะสนุกบันเทิงอยากร้องเพลงก็ร้องเลยเหมือนที่ป้าเปียกทำอยู่กับคุณลุงอ่อนจันทร์นะคะ ชีวิตคนเรามีสุขมีทุกข์ปนกัน เมื่อคราสุขนั้น มีค่าเกินจะเฉลย ถึงคราทุกข์หนัก ไม่อาจสรรคำเปรียบเปรยเหมือนถูกสังเวย ชีวิตจนด้านชาชิน ป้าเปียกก็พามาชมธรรมชาติสวยงามตรงนี้อีกนะคะ ดอกแวนด้านะคะ แวนด้ากำลัง ออกดอกสีสดใสสวยงามทีเดียวนะคะ ท่ามกลางแสงแดดที่แผดจ้านะคะ ช่อนี้ใหญ่มากเลยนะคะ ช่อนี้ก็ใหญ่สวยงามมาก แล้วก็ยังมี ช่อเล็กกำลังออกช่อแทงช่อดอกมาอีก2ช่อนะคะ อยู่ตรงนี้2ช่อของต้นนี้กำลังแทงช่อใหม่นะคะ แล้วก็ยังมี ช่อที่ บานแล้วอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ อยู่ตรง น้ำตกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีน้ำตกนะคะ หินนะคะ หินที่เป็น ที่เราทำเป็นบ่อน้ำตกเอาไว้นะคะ ตรงนั้นนะคะ สวย สวยงามบรรยากาศก็ดีดีนะคะ มีผีเสื้อมาชมดอกไม้อยู่เป็นระยะนะคะ ถ้าไม่มีคนอยู่ตรงนี้ผีเสื้อก็จะมาชมดอกไม้เหล่านี้ ก็ทำให้บรรยากาศดีจังเลยนะคะ มีดอกไม้จริงนะคะเนี่ย แคท ไม่ใช่แคทสิ แวนด้านี่คือดอกจริงนะคะ เนี่ยป้าให้ดู แวนด้านี่ก็คือดอกจริงเลยนะคะ ต้นสดๆจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนั้นด้วยนะคะ มี3ช่อนะคะ ตอนนี้มี3ช่อ ที่ออกมาบานแล้วนะคะสำหรับแวนด้ากลุ่มนี้นะคะ และก็ยังมีอีก2ช่อเหมือนที่ป้าบอก กำลังจะแทงช่อดอกออกมา และที่อยู่ตรงนั้นนะคะ ที่อยู่ตรงนั้นก็แต้มสีสันสวยงามด้วยนะคะ ก็จะเป็นเครือเถา เป็นเครือเถาที่ป้าเคยเล่าสู่กันฟังนะคะ แต่งแต้มทำให้บริบทบริเวณนี้สวยงามนั่นเองนะคะ นี่ก็เก็บภาพมาฝากกันนะคะ เก็บภาพมาฝากกันดอกไม้สวยๆ ถึงแม้ว่ายังแห้งแล้งอยู่นะคะ ก็รดน้ำกันทันบ้างไม่ทันบ้าง ก็หวังว่าจะอยู่กับเราไปนานนะ เพราะว่าแค่แวนด้าปกติแล้วก็จะเป็นดอกไม้ที่สวยอยู่ได้นานนะคะ สำหรับคลิปนี้สั้นๆนะคะป้าเปียกก็ฝากเอาไว้ว่าชีวิตคนเรายุค New Normal ยุคใช้ชีวิตที่มันจะต้องง่ายๆ เรียบง่ายไม่ยุ่งยากวุ่นวายทำอะไรก็พยายามที่จะให้มันง่ายสบายๆเพื่อไม่ยุ่งยากกับชีวิตนั่นเองนะคะ เพราะว่าการที่เราต้องระมัดระวังกับโรคภัยไข้เจ็บหรืออะไรต่างๆ มันก็ยุ่งยากมากพออยู่แล้ว เราอย่าเพิ่มความยุ่งยากให้กับชีวิตมากเกินไป ก็ขอฝากไว้สั้นๆ เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ